การผลิตบัณฑิตบนฐานนวัตกรรมสร้างสรรค์ วิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชุมชนสู่สากล คือวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภายใต้การนำของรองศาสตราจารย์ดร.นำยุทธ สงธนาพิทักษ์ อธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง เป็นหนึ่งหน่วยงานในสังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เปิดทำการเรียนการสอน 3 คณะ คือ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส สาขาพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ ประมง เทคโนโลยีการอาหาร เทคโนโลยีภูมิทัศน์ ระดับปริญญาตรี 4 ปี เปิดสอนสาขาพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ ประมง เทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร ระดับปริญญาตรีเทียบโอน เปิดสอนสาขาพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ ประมง และวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร ระดับปริญญาโท เปิดสอนสาขาพืชศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีการเกษตร ภาคปกติ และภาคพิเศษ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส สาขาการจัดการ คอมพิวเตอร์ธุรกิจ การตลาด ระดับปริญญาตรี 4 ปี เปิดสอนสาขาการจัดการธุรกิจ การตลาด การจัดการสารสนเทศ การบัญชี ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล สาขาการท่องเที่ยวและการบริการ ระดับปริญญาตรีเทียบโอน เปิดสอนสาขาการตลาด พัฒนาซอฟต์แวร์ทางธุรกิจ ภาคปกติและภาคพิเศษ การจัดการธุรกิจ ภาคปกติและภาคพิเศษ การบัญชี ภาคปกติและภาคพิเศษ คณะวิศวกรรมศาสตร์ เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส สาขาวิชาไฟฟ้า ช่างยนต์ เทคนิคอุตสาหกรรม ระดับปริญญาตรี 4 ปี เปิดสอนสาขาวิศวกรรมอาหาร เกษตรอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมการผลิต ไฟฟ้ากำลังแผนขอ ระดับปริญญาตรีเทียบโอน เปิดสอนสาขาไฟฟ้ากำลัง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง ได้ดำเนินงานตามพันธกิจของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ด้านการจัดการเรียนการสอน การวิจัย และบริการวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม โดยมีผลงานเด่นดังนี้ รางวัลชนะเลิศ โครงการกล้าใหม่ใฝ่รู้ สร้างสรรค์ชุมชนปีที่ 8 รับถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน รางวัลชนะเลิศสาขาการศึกษา ระดับประเทศ โครงการกระทิงแดงยูโปรเจกต์ปี 2 ในโครงการหนังสือเสียง เติมจินตนาการ สร้างสรรค์การเรียนรู้สู่น้อง จัดโดยบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด รางวัลเหรียญทอง การออกแบบและเขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ ระดับอาเซียน ณ เมืองฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และเป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติ ครั้งที่ 43 ณ เมืองเซาเปาโล สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล รางวัลชนะเลิศการออกแบบและสร้างหุ่นยนต์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 8 Thailand Robot Design Contest และเป็นหนึ่งในตัวแทนนักศึกษาไทย เข้าแข่งขันโครงการออกแบบและสร้างหุ่นยนต์นานาชาติ ณ ประเทศสิงคโปร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ โครงการกล้าใหม่ใฝ่รู้ปี 9 จัดโดยธนาคารไทยพาณิชย์ กับโครงงานต้นกล้าสดใส เพิ่มทักษะใหม่แก่ผู้พิการทางสายตา โครงการสร้างฝาย สร้างน้ำ สร้างป่า สร้างสิ่งมีค่าคืนสู่สังคม โดยการสนับสนุนทุนจากบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ให้ทีมรากแก้วของมหาวิทยาลัยดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคม รางวัลชมเชยระดับประเทศ โครงการประกวด KFC Community Hero เป็นตัวจริงเพื่อสังคม ปี 2559 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง ดำเนินงานภายใต้อัตลักษณ์ด้านอุตสาหกรรมเกษตร เรามุ่งเน้นที่จะพัฒนาและผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีคุณภาพสู่สังคม บนพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ราชมงคล สร้างคนสู่งาน เชี่ยวชาญเทคโนโลยี